สวัสดีมิตรรักแฟนพระทุกท่านนะครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับนะ พบกันเช่นเคยนะครับ กับพระดีๆ ราคาแบ่งปันนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับนะพระบางองค์ก็มีเจ้าของบางองค์ก็ไม่มีเจ้าของ นะ ก็วันนี้เอาพระมาให้ชมหลากหลายอยู่หลายองค์นะครับ วันนี้นะครับ จากที่หยุดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเท่าไหร่ นะครับ ก็มีบ้างนะครับเป็นบางครั้ง เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับพรุ่งนี้เปิดร้านเช่นเคยนะครับ ที่บิ๊กซีนวนครนะครับ ก็ใครจะแวะเวียนไปหานะครับ <coughs> แวะเวียนไปหาได้นะครับนะครับ ก็เจอกันนะครับสายๆนะครับ บิ๊กซีนวนครนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ บางท่านก็ทักทายมานะครับ จากที่ผมแจกพระไปนะครับ บางครั้งใครที่ยังไม่ได้นะครับ ทักมานะครับนะยังพอมีเหลือนะครับ ทักมาแล้วกัน นะครับนะเป็นพระประมาณนี้ นะครับนะ ผมจะให้เฉพาะคนที่เช่าพระผมเท่านั้นนะครับ ที่เช่าไปนะครับนะตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณสัก40 องค์ได้ นะครับ อันนี้ไม่มีขายนะครับนะ มีไว้แจกนะครับ อันนี้มีไว้แจกครับผมไม่ได้ปล่อยเช่านะครับ นะมีไว้แจกนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก40 เหรียญได้นะครับ นะ ก็เอาไว้แจกนะครับ เดี๋ยวมีงานประกวดงานหน้าก็เอาไว้แจกเหมือนกันนะครับนะ ก็ใครที่ส่งพระประกวดก็จะได้ รับพระไปนะครับนะ ได้นี่หนึ่ง นะครับ ติดที่หนึ่งก็จะได้นี่หนึ่งเหรียญนะครับ ใครติดที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญนะ12นักษัตริย์นะครับนะครับเหรียญสวยนะครับต้องบอกก่อน นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับนะ จะมีหลายรุ่นนะครับ หลายเหรียญนะครับ เหรียญ ลงยาก็มีนะครับ มีหลายหลายรุ่นนะครับ มีอย่างที่เช่าก็มีนะครับ นะเช่าได้นะครับ มีให้เช่าด้วย นะครับ เดี๋ยวผม มาให้ชม องค์แรกกัน เป็นมีดนะครับ นะ <coughs> เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็มีมั่งนะครับ มีใหม่ปนมา พอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็มีเก่าปนด้วย นะครับนะ อันไหนที่ยังอยู่นะครับนะ ผมก็มารี ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ นี่เป็นมีดนะครับนะ ครับ นะครับ ลองดูครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ เป็นมีดนะครับ ให้ถึง ด้ามงาครับ นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็มาดูเหรียญหลวงพ่อกวย พร้อมเลี่ยมนะครับ ได้มาเดิมๆแบบนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ ลงยานะครับเป็นเงินลงยา นะครับ เป็นเงินลงยานะครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับผมไม่ได้รับประกันนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้รับประกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าเราขายไวนะครับ นะผมขายเร็วนะครับผมไม่ได้มาดึงว่าต้องเท่านู้นเท่านี้นะครับ นะเราขายไวนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับนะเพราะบางสิ่งบางอย่างเราขายเร็วนะครับ นะต้องบอกก่อนนะครับ อันไหนที่เรารับประกัน หรือราคาที่มันไอ้นี่กันได้เราก็รับประกันนะครับนะ อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ บางองค์เนี่ยผมรับประกันให้เลย นะครับนะ จะซื้อแสนสองแสน กี่แสนก็รับประกันได้นะครับ นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงครับนะเลี่ยมเดิมครับ เนี่ยได้มาแบบนี้ก็ขายแบบนี้นะครับนะ ผมไม่ได้มาแกะดูนะครับนะ ประมาณนี้ ครับ อันนี้มาดูปิดตาไม่ทราบที่นะครับอันนี้ จะออกเป็นชิ้นเงินแล้วครับนะ ออกคล้ายๆเหมือนชิ้นเงิน เลี่ยมเดิมๆนะครับ สายใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะลองดูครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ เดี๋ยวมาดูวัดป่ามาไฟนะครับ ได้มาองค์หนึ่งครับนะ นี่ครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เผื่อมีท่านใดชอบนะครับ นี้มเหสวนครับมเหสวน เลี่ยมเงินเดิมครับ ลองทักมานะครับนะบางทีผมมาแบ่งปันนะครับนะ ไม่ได้แพงนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เอาที่ว่าซื้อกันได้นะครับไวๆนะครับ บอกว่าขายเร็วนะครับบอกก่อนเลย <laughs> ว่าขายไวนะครับ นอกจากบางองค์จริงๆนะครับนะครับอย่างบางองค์จริงๆเนี้ยที่เลี่ยมทองนะบางองค์ก็แพงนะครับได้มานะครับ อันนี้เป็นชุดเลี่ยมเงินนะครับ ให้ดูกันนะครับ ชุดเลี่ยมเงินนะครับ อันนี้เหรียญ ผู้สุขนะครับ นะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ นะครับลองดูครับ ไม่แพงครับ ลองดูครับนี่ครับ นะครับดูความเก่านะครับให้ดูนะครับ ที่ห่วงนะครับ นะครับ ดูหลวงพ่อเงิน เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นิยม เป็นพิมพ์นิยมนะครับนะ ก็ถือว่าผิวยังดีอยู่ครับ นะ สภาพใช้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ลองดูครับ ก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับนะ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา 4 5 ชาย ดูครับ ดูให้ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับนะ ดูให้ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับนะครับนะครับปิดแล้วปิดเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับนะครับปิดแล้วพร้อมโอนนะครับ นะครับต้องบอกก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูห้อยเขนอีกหนึ่งองค์ นี่ นะครับ อันนี้เป็น15 15นะครับ มีกิ่งอยู่อันนี้มีกิ่งครับ15ก็ลองดูนะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ วันนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยสบาย นะครับต้องบอกก่อนนะครับ จะพูดน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมมี บันทึกเทปนะครับก็อาจจะมีไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็อัดใน YouTube ด้วยไลฟ์ใน YouTube นะครับก็เร็วๆนี้ นะครับก็ ขอให้หายจาก เป็นไข้ก่อนนะครับ นะ ก็มีหลายช่องทางให้ติดตาม นะครับนะ บางท่านอยากจะส่งพามาให้ชมก็ได้เลยนะครับนะ ก็ นะครับบางคนก็ทักทายมาถามเรื่องพระนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ อันนี้เป็น อาจารย์แจ้นะครับ ภาพเดิมๆครับ อันนี้จอบเล็ก พิมพ์แข้งตรงนะครับอันนี้ แข้งตรงนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้ สังกระจายหลวงพ่อทบวัดชนแดน ครับก็มีหลากหลายนะครับนะเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับก็ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็แคปรูปมานะครับแคปรูปมาแล้วก็ส่งมาที่ไลน์นะครับเนาะ นะครับราคาเบาๆครับ อันนี้มาราคาเบาๆ อันนี้แพะนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ ครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรนะผมลืมชื่ออีกแล้ว นะครับนะ ก็ลองดูนะครับนะเผื่อท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ เอาราคาเบาๆนะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันนะครับก็ห่างหายไปไม่ได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้ก็ห่างหายไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับบางท่านบอกรวยแล้วนะครับไม่ใช่ครับ นะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ ครับอันนี้ปิดตา นะครับไม่ทราบที่เหมือนกันเก่าจริงนะครับ อันนี้เก่าจริงนะครับ เก่าจริงนะครับ ครับนะครับ นี้ วัดนายโรงนะครับนะ เพียแก่นะครับ ลองดูครับนะ เชือกเก่าแล้วครับนะ เชือก แคปหน้าจอมานะครับนะ แคปหน้าจอมาแล้วกันนะครับว่าชอบองค์ใด นี้มีชินราชมาองค์หนึ่ง มีท่านใดชอบนะครับชินราช ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้นางฝักนะครับ ก็ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ นะครับ ผมว่าดูง่ายนะครับ ตีหลวงพ่อจงก็ได้นะครับนะ เลี่ยมเงินเก่านะครับ นางฝัก นี้ปิดตาไม่ทราบที่นะครับนะ ลงรักนะครับ นี่บางทีมันก็ไม่รู้ได้ว่าที่ไหนนะครับบางที ออกหลายที่นะครับต้องบอกก่อนนะครับใครดูว่าโอเคนะครับท่านทักมาแล้วกันนะครับว่าท่านรู้นะครับ ท่านก็ทักมาแล้วกันนะครับบางทีมันได้มานะครับ นะ เราไม่รู้นะครับ เนี่ยสายสะพานสูงเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับถักเก่าเลยนะครับ อันนี้สายหลวงพ่อเดิมครับ สายหลวงพ่อเดิมครับนะ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็กระเช้าเงินครับ กระเช้าเงินเก่า นะครับ นี้ปิดตานะครับ ออกสำริด สำริดนะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนะจะสายใต้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนะ น่าจะเป็นสายใต้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ ก็ลองดูครับ พระหลากหลายนะครับนะ ก็มีมาให้ชมกันประมาณนี้ นะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบ นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับก็ซุ้มเสียงไม่ค่อยดีนะครับ นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ จากที่บอกไว้นะครับนะมี อะไรก็ทักทายเข้ามานะครับใครอยากจะ ดูพระหลวงพ่อเงินนะครับนะก็ ติดตามทางเบอร์โทรได้นะครับ นัดมาก่อนนะครับอยากเข้ามาดูที่ร้านที่บิ๊กซีนวนครนะครับท่านโทรมาก่อนนะครับท่านจะดูองค์ไหนนะครับท่านทักผมมาก่อนนะครับ ครับเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ